สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารำลึกถึงของเล่นเก่าในยุค แปดสิบ เก้าสิบ กันครับ นั่นก็คือ Russell YoYo หรือลูกดิ่งโค้กนั่นเองนะครับ ในยุคนั้นน่าจะเริ่มที่ตอนพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือถ้าเป็นคศก็ประมาณ หนึ่งเก้าแปดหก เกิดกันยังครับ หรือว่าอายุเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ส่วนผมนี่ อยู่ประมาณม.ต้นแล้วครับ อายุประมาณ สิบสาม ก็ได้รู้จัก จากที่เขามาโชว์ตามโรงเรียน แล้วก็ มีตามห้าง เป็นแบบเหมือนกับคนต่างชาตินะครับ เขาบอกว่าเป็นแชมป์จากต่างประเทศนานาชาติก็สลับกันมา มีโชว์ มีอะไรพวกนี้ใส่เสื้อสีแดง เสื้อโค้ก เล่นแล้วแบบ โอ้ ลูกดิ่งมันเล่นได้อย่างนี้เลยเหรอ ว้าว เราก็สนใจ ก็ตอนนั้น ของทางโค้กนะครับ ก็จะมีออกมาสองรุ่น รุ่นมือโปรนะครับ ก็จะมีสไปซ์แฟนต้าโค้กมีสามสีนะครับ แล้วก็อันนี้ยี่สิบห้าบาท อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นซูเปอร์ ก็จะมีสามสีเหมือนกันครับ โค้กสไปซ์แฟนต้านะครับ ตัวนี้ก็สามสิบบาท แต่ยังจะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่น limited สีขาวนะครับ อันนี้เราต้องสะสมฝาใต้โค้กครับ จะมีทั้งหมดแปดท่า สะสมครบแปะแปะแปะแล้วไปแลกที่รถโค้กได้นะครับ ตอนนั้นสนุกมากนะครับ เราก็เริ่มจากการซื้อตัวรุ่นมือโปร มาก่อนนะครับ เพราะว่ามันถูกหน่อย ยี่สิบห้าบาท ก็ซ้อมเล่นฝึกเล่นกับเพื่อนแถวบ้านนะครับ หัวปูดบ้าง ปากแตกบ้างนะครับ ตามสไตล์เด็กๆนะครับ ลองผิดลองถูกกันนะครับ พอ พอเป็นหน่อยก็ซื้อตัว ซูเปอร์ เพราะว่า มันแตก เชือกขาด หล่นปิว แตก ซื้อใหม่รุ่นซูเปอร์ก็แข็งแรงหน่อย สามสิบบาท ทนมือทนเท้าครับ เด็กๆ อ้อมีอีกเรื่องหนึ่งครับ เชือก เชือกห่อละ สี่บาท ข้างในก็บรรจุ สามเส้น ส่วนท่าพื้นฐานนะครับที่เขาเอาไว้แข่งขันกันนะครับก็จะมีทั้งหมดแปดท่านะครับ นี่ครับใบท่านี่ผมปริ้นมาจากทางปริ้นรูปพวกนี้นะครับรูปสี่ใบนี้ผมได้มาจากทางเพจของคุณปอยูโรนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับเพราะเราหา ใบจริงไม่ได้แล้วครับหายากมากนะครับ มีทั้งหมดแปดท่านะครับท่าแรกครับท่าทิ้งรอกครับ ท่าที่หนึ่งครับทิ้งรอก หนึ่งสองสาม อีกทีครับ หนึ่งสองสามเข้ามือ ท่าที่สองจุงสุนัข อีกทีครับ หนึ่งสองสาม ท่าที่สามครับ ครึ่งวงกลม โยนจากด้านขวานะครับด้านข้างแล้วก็วนมาทางซ้ายแล้วกลับ อีกทีครับ ครึ่งวงกลม ท่าต่อไปนะครับท่าที่สี่โจนน้ำตกนะครับ โยนไปข้างหน้าและเอาลงล่างนะครับ อีกทีนะครับโจนน้ำตกท่าที่สี่ ต่อไปท่าที่ห้าสามใบเถานะครับเดี๋ยวเรา พันเกลียวให้มันแน่นขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โอเคท่าที่ห้า สามใบเถา อีกทีครับ บนกลางแล้วก็ล่างนะครับ ท่าที่หกข้ามรั้วครับ อีกทีครับ ไปด้านหลังนะครับ ท่าที่เจ็ดครับไปเด็ก อีกทีนะครับ ท่าที่แปดควงวงบาท ประมาณนี้นะครับ เรา พอเราฝึกท่าแปดท่าได้ เก่งพอสมควรแล้วนะครับ ผมกับเพื่อนก็เริ่มตะเวนออกแข่ง ตามมันจะมีแข่ง สามสี่ แบบนะครับมีรายวัน รายอาทิตย์ แล้วก็มีแข่งคัดเลือก รอบแข่งคัดเลือกเนี่ยถ้าใครชนะก็จะได้ ใบ เชิญนะครับ บัตรเชิญเพื่อจะไปแข่งชิงแชมป์อีกทีนึงสุดท้ายครับ ที่มาบุญครอง ทีนี้เราก็ตะเวนแข่งพวกสนามเล็กๆก่อนนะครับ ตามโรงเรียนหรือไม่ก็จะเป็นพวก ตามห้างเล็กๆ อย่างเมื่อก่อนผมอยู่ย่านแถวสุขุมวิท แถวบางจาก ก็จะมีแข่งที่ตรงพระโขนงก็จะมีห้างอาเซียนเอดิสันเวลโก้ หรือเดอะมอลล์หรือทางรามพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีไทเดมารูประมาณนี้ พอ มีแพ้แพ้ชนะไปเรื่อยครับ มีทั้งตกรอบมีทั้งแพ้มีทั้งชนะบ้างในทีสองบ้างทีหนึ่งบ้าง เป็น สนามเล็กๆ เป็นฝรั่งนะครับ เขาก็จะแบบโอเค my friend นู่นนี่นั่น อ่าอย่างเวลาเขาเริ่มเนี่ยครับท่าแรกเขาก็จะเป็นทิ้งรอกทิ้งรอกนี่คือสามวินาที ปุ๊บขึ้นมือ ก็จะผ่านเกณฑ์ ท่าที่สองก็จูงสุนัขก็คือตามท่านี้เลยครับ แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเด็กเยอะๆ บางทีเขาก็สุ่มท่าเอา ไม่ได้แข่งครบทุกแปดท่า แล้วแต่ทางแชมป์เขาจะบอกเลยว่า จะเอาท่าอะไร เราก็ต้องเล่นให้ได้ ไม่ได้ก็คือตกรอบ ก็จะมีรางวัลเล็กๆปลอบใจไม่ว่าจะเป็นเชือกถุงหนึ่งหรือจะเป็นโค้กวันเวเมื่อก่อน โค้กกระป๋องไม่มีจะเป็นโค้กวันเว โค้กวันเวได้กลับมาเต็มบ้านเลยครับ ดีหน่อยได้ชนะหรือว่ารองชนะเลิศก็จะเป็น กระเป๋า เข็มกลัดบ้างสีแดงสีขาวเป็นแชมป์ก็เป็นสีขาว พอเริ่มเก่งขึ้นอันนี้เราก็ไปแข่งตามห้างใหญ่หน่อยรายสัปดาห์ บิ๊กเบลอะไรพวกนี้ครับเซ็นทรัล ไปไกลขึ้นไปไกลขึ้น จน ไปถึงรอบที่เขามีแข่งคัดเลือกครับ ที่ห้างโซโก้ ตรงข้างๆสี่แยกพระพรหมครับอมรินทร์พลาซ่า ตรงชั้นล่างเลยครับเขาจัดเวทีอยู่ตรงข้างๆร้านแมคโดนัลล์ อันนั้นก็คือเป็นแข่งที่คัดเลือกสำหรับถ้าใครชนะเนี่ยได้บัตรเชิญไปแข่งรอบชิงแชมป์เลย ก็คือวันนั้นก็คือประทับใจมาก ก็คือได้ที่หนึ่ง ควง รอบตัดสินควงบ่งบาทได้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า รอบ ก็คือนานที่สุด พอ แต่ละคนหลุดไปหลุดไป เรายังอยู่เขาก็ให้เราควงไปเรื่อยๆ ทางฝรั่งแชมป์เขาก็จะนับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหลุด ได้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า รอบ ก็แข่งครั้งนั้นได้ บี เอ็ม เอ็กซ์ กระเป๋าเสื้อคือแบบ ของเต็มไปหมดเลยครับ ต้องเหมาสามล้อแม่ก็เหมาสามล้อกลับกลับบ้านที่บางจาก สนุกมากประทับใจมากครับวันนั้นได้ บี เอ็กซ์ กลับบ้าน ก็จนมาถึงรอบ ชิงแชมป์ประเทศไทยก็ที่ มาบุญครอง เอ็ม บี เค นะครับคิดดูเด็กอายุ สิบสาม ตื่นเต้นมากคนเยอะมากครับตอนนี้ก็คือไม่ใช่แค่คนแถวบ้านหรือว่าแถวห้าง คือจากทั่วประเทศ มาอยู่ที่นี่เซียนๆเก่งๆเด็ก เด็กที่โตหน่อยผู้ใหญ่ก็มีครับโอ้โหแบบว่าวันนั้นนี่ตื่นตาตื่นใจมากนะครับของรางวัลก็ใหญ่มากมันจะเป็นพวกเครื่องเล่นเกมอาตาลิหรือว่า คือหลายอย่างครับทุกอย่างรางวัลใหญ่นั้นเลยแล้วก็ คนเยอะ จำได้รู้สึกว่าผมจะไปถึงรอบรอบก่อนจะเข้าชิงอะครับตกรอบก่อน คือมันเด็กอะครับตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าด้วยครับไม่ได้ถึงก็เข้าสุดสุดท้ายคืออยู่รอบรองสุดท้าย ตกน่าจะเป็นสามใบเถาอะครับ ช่วงนั้น ไม่ได้ มือไม้สั่นไปหมด ยังภาพยังติดตาอยู่เลยครับ คนที่ได้แชมป์วันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น เด็กโตหรือผู้ใหญ่เนี่ยนะครับไม่แน่ใจ สุดท้ายน่าจะเป็นพันกว่ารอบนะ ที่ควงแล้วอยู่คนสุดท้ายนะครับสุดยอดมาก ต่อมาก็ จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผ่านไป จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรือประมาณ สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ตอนนั้นนี่ผมก็ เปิดร้านละโตละเรียนจบแล้วเปิดร้านเกมครับตอนนั้นเปิดร้านเกมอยู่ที่แถวอนุสาวรีย์เป็นร้านให้เช่าเกม ปีนั้นเนี่ย นิชิเวอร์บริษัทนิชิเวอร์บริษัทของเล่นนะครับได้นำโยโย่กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งครับนั่นก็คือ Super YoYo นี่ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ละ คิดดูจาก ช่วงนั้น สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบสอง สิบ สิบสาม ปี นานมากแล้วครับตอนนั้น ของโยโย่โค้กนี่ยังเป็นแกนไม้อยู่เลยอันนี้ก็คือจะเป็นแกนเหล็กแล้วเป็นลูกปืนละ ก็ฟรีได้นานขึ้นท่านี่ advance มากขึ้น ตอนนั้นเราก็ดีใจโอ้โยโย่กลับมาอีกแล้ว แล้วก็ฝึกเล่นซื้อมาฝึกเล่นนะครับ ยากมากเราก็ต้องปรับตัวตอนนั้นก็คือเปิดร้านเกมด้วยเราเอาก็เอามาเล่น พอเล่นไปเล่นมาเด็กเด็กเด็กที่ร้านเกมก็ สนใจเฮ้ยพี่เอกสอนบ้างสิเราก็ สอนให้เด็กๆที่ร้านนะครับที่สนิทกันแล้วเขามีใจเขาอยากเล่น จน มีเด็กอยู่คนหนึ่ง มีพรสวรรค์เก่งมากด้วยเหมือนกันก็ปั้นเด็กคนนั้นจน ไปแข่งด้วยกัน ก็มีได้แชมป์บ้างแพ้บ้างตกรอบบ้างเหมือนกันครับสนุกเหมือนกันครับ ก็มีมาแข่งช่วงหลังๆที่รุ่น Super YoYo นี่ของนิชเวอร์ ก็มีมาแข่ง ใหญ่ๆก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ ก็มีได้ได้แชมป์มาเหมือนกัน ส่วนเด็กที่ ผมฝึกมาก็มีไป หลังๆเขาก็ไปเองละไปฝึกไปไปแข่งของเขาเองเขาเก่ง
เริ่มแรกเลยที่เรา เห็นฝรั่งเล่น มาเล่นโชว์ แว็บแรกที่เราประทับใจเลยก็คือท่าเก็บเชือก พอเราเห็นปุ๊บว้าวเลยอยากเล่นอยากทำเป็นบ้าง ท่าเก็บเชือกนะครับปกติแล้วเด็กๆทั่วๆไปก็ต้องหมุน เก็บเชือกใช่ไหมครับ แต่คนที่เล่นเป็นแล้วมีการฝึกแล้วเขาจะดิดโป๊ะ เรียบร้อยครับ นอกจากแปดท่าพื้นฐานแล้วนะครับที่เขาแข่งขันกัน จะมีท่าพิเศษท่าเชือกที่ไม่มีอยู่ในการแข่งขันนะครับ ท่าแรกก็จะเป็นหอไอเฟลนะครับ ท่าดาว พอเห็นไหมครับ อีกทีนะครับ ท่ามอเตอร์ไซค์ กางเกงในครับ บิกินี่ ลิงไต่ลาว ลิงไต่ดาวสองรอบ ขออีกที ไม่ได้เล่นนานละ ต่อไปรถไฟเหาะตีลังกานะครับก็ตีลังกาสองรอบเข้าถ้ำเข้าถ้ำเสร็จแล้วก็ออกจากถ้ำ เราก็เข้ามือนะครับ หนึ่งสองเข้าถ้ำ ออกจากถ้ำ เข้ามือ ชุดละมูน ท่านี้จะต้องไปข้างหน้าข้างบนนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเรากำแพงจะเตี้ยหน่อยเดี๋ยวผมย่อตัวนิดนึงนะครับ และท่าสุดท้ายครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ของ Super YoYo แล้วก็ Russell YoYo ของโค้กนะครับ จากประสบการณ์ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ เคยมีประสบการณ์กับลูกดิ่งโยโย่ยังไงก็มาคอมเมนต์มาเล่ามาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณ รูปจากเพจของคุณปอยูโรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ